โอเคครับ คุณผู้ชมนะ อยู่กับผมเอง เออก็ซูมแล้วก็บีจูเตอร์ อันนี้อันนี้ผมใช้ mod menu เพื่อ เพื่อทดสอบว่า สิ่งที่ผมสร้างเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะ อ่ะ ผมจะมาเล่น Gravity Dash อ่านชื่อถูกอ่านชื่อผิดก็ขออภัย เออกับ press start เพลงนี้เลย ตอนนี้ผมเล่นไปถึงนี่ละ โอ้ speed โอ้อัก เร็วมากเกินไป อ่ะต่อ ไม่เป็นไร ยังไม่ได้หัวร้อน ยังไม่ได้หัวร้อน เฮ้ย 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 เออ เออเออเออโอ้ เมื่อกี้เกือบถึงแล้ว โอ้โห ยังไม่ได้หัวร้อนเลย อืม มา โอ้ โอ้โอ้ อะ มันเร็วมาก มันเร็วสุดๆ ทำไมรู้สึกว่าพาสตาร์มันเปลี่ยนไปวะเนี่ย อันนี้ อันนี้ใช้โหมด easy ที่ที่คิงดอบอก แต่ที่แท้จริง หน้าแบบยิ้มขนาดนั้น ผมว่ามันน่าจะเป็น normal แหละ ผมก็เลยใส่เป็น normal ไปเลย เพราะ easy มันไม่มีอีพาสตาร์แบบนี้ เออนี่ไง นี่ไง โอ้ โอ้โห อะ เปล่า เปล่า นี่เนี่ย โอ้ ต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับคุณผู้ชม โอเค ถ้าเกิดไม่ใช้สมาธิน่าจะพลาดไปหลายรอบแล้วแหละ ไม่รู้ว่าเสียงเพลงมันเปลี่ยนไป หรือยังไง ไม่ทันซะงั้น เสียงเพลงมันเปลี่ยนไปอะ press start เพลง press start มันเปลี่ยนไปนะ โอ้ อย่างอื่นไม่เปลี่ยนแต่เสียงเพลงมันเปลี่ยน ตาลายเว้ย ตาลาย ตาลายไปแล้ว เมื่อเล่นเกมนี้ ว่าฉัน ตอนนี้ตุ๊กตาฉันน่าจะลายแล้วแหละตาลายแล้วแหละอะ เฮ้ยตาลายอีกละ ตัวน้ำเต็มตาปุ๊บแล้วตาลายเลย โอ้ย ลายตาไปกี่รอบแล้วเนี่ยอัก โอ้ยอีกข้างหนึ่งก็มองซ้ายอีกข้างหนึ่งก็มองขวา ข้างขวา เออ ข้างขวามันไม่มีอะไรหรอก ไป เฮ้ย เฮ้ยโอ้ เมื่อกี้หืด เมื่อกี้เล่นเร็วอ่ะ เออ speedrun ไปก่อน ไม่ทัน ไม่ใช่ไม่ทันนะเร็วเกิน หัวเต่าฟักแม่งก็โดนน้ำอีก ไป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  ตายไปกี่รอบก็ไม่ยอมหรอก ตาลายอีกแล้ว นี่เลยโอ้ย What the fuck? ตอนนี้ part start กลายเป็นกลายเป็น part ระดับ hard ไปแล้วอาเฮือ มวยตาลายอะไรไอ้มายาวขนาดนั้นตาลาย ตาลายเว้ย เม่เมื่อยจะช้าจังวะ
Press start.
โอ้ยเนาะ อะไรมาเยี่ยว โอ้ยตาลาย โอ้โหพ่อตาลายแหละ โอ้โห โอ้ย อะไร อะไรจะตาลายกันนะวะ ฮะ What the fuck มันเร็วเกินไปเปล่าเนี่ย
Press start. Press start.
วัด เมื่อกี้อะไร What เมื่อกี้ โอ้ยทำไมไม่กระโดดตอนนี้วะตาฟัก แรงกว่า